สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมกับ ริปเปอร์ เดี๋ยวนะ พอดีว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงได้ไป พักวันหนึ่ง ไม่ใช่ว่าผมไม่เล่นนะ เล่นนะครับ เล่นเล่น เล่นแล้วแพ้มา <laughs> แพ้กระจุด เอ่อ กระจัดกระจาย อะ คือแพ้แล้วเราก็ต้องแบบว่าหลบเลี่ยงฮะ หลบลี้หนีภัยฮะ ความอับอาย ความอับอายทั้งหลาย เอาเป็นว่าวันนี้เราจะเล่นอะไรดี มีตังค์อยู่ สาม บาท อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะฮะ เล่นอะไรดี วันนี้ผมอยากเล่นสายเวทฮะ อะไรก็ได้ที่รวมกับ Magic Torch ได้ ประมาณนั้นฮะ อ่ะ โอเค ไปกันเลยฮะ อะไรที่เล่นแล้วรวมเป็น Magic Torch ได้ Magic Torch เล่น Magic Torch อืม Magic Torch เนี่ยมันจะเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่จะสามารถในการเพิ่ม damage ให้กับ ให้กับคนข้างๆ รวมทั้งตัวเองด้วยนะ รวมทั้งตัวเองด้วยครับ ก็เลย เออ มันก็เป็นของที่ดีชิ้นหนึ่ง ไม่เหมือนพวก อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เหมือนพวก เอ่อ เดี๋ยวนะ อยู่ดีๆก็ลืมชื่อ ไม่เหมือน Burning Sword อา Burning Sword Burning Blade นะครับ Burning Sword Burning Blade เนี่ยไม่ได้รวมตัวเองนะ เอฟเฟกต์ของมันนะครับ ไม่รวมตัวเองนะ แล้วก็อะไรอีกนะ Falcon Blade Falcon Blade เร่งความเร็ว ให้กับใครก็ตามที่อยู่ใกล้มัน แต่ไม่นับรวมตัวเองนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นแบบนั้นไป อ่า เดี๋ยวนะ Waystone ผมหยิบมาแล้ว หยิบอันนี้มาครับ หนึ่ง สอง แล้ว Waystone หยิบมาทำอะไร หยิบมาทำอะไร พอดีว่าผมอะอยากเล่นไอ้คาตานะไง เออ เผื่อไว้ เผื่อไว้ฮะ เป็นคาตานะนี่ล็อกไว้ ไปกันต่อครับ เพราะ เพราะว่าถ้าสมมุติผมเล่น อ่า เจ้า Burning Torch เอ๊ย ไม่ใช่ Magic Torch ใช่ไหม เราก็สามารถเล่นคาตานะได้ฮะ เล่นคาตานะ เล่นสายดูดเลือดได้นะวันเนี้ย เล่นสายดูดเลือดได้ คาตานะ สอง อันดีไหม หรือว่าจะเอาเป็น เอ่อ Mana Thirst สอง อัน เออ อะไรก็ได้นะ จริงๆอะ Mana Thirst สอง อันก็ดีฮะ แล้วก็เก็บ Mana Orb เยอะๆ <chuckles> มันจะออกมาไหม ไม่รู้ฮะ แต่รู้ Mana Mastery ออกมาแล้วครับ หนึ่ง แล้วก็บลูเบอรี่มา เออ เจ้าตัวนี้ อุ๊ย น่าสนใจ หยิบมาครับ หนึ่ง สอง ฮะ ตังค์หมดแล้ว นี่วางไว้ตรงนี้ก่อนครับ หนึ่ง Magic Torch อ่ะ เก็บไว้ก่อน บลูเบอรี่มาแล้วฮะ บลูเบอรี่มาแล้ว ออลโลวางไว้ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม นี่วางนี้ สี่ ห้า หก โอเค ไปกันต่อครับ แพ้มาสองตาติด สามตาติด ฝ่ายตรงข้ามก็คิดเหมือนกับเราหรือเปล่า เอ๊ะ เขาคิดเหมือนกันกับเราไหมนะ คิดเหมือนกันหรือเปล่า แต่เขามีหนังสือแดงนะฮะ ของเรานี่มี มีโล่หนามฮะ มีโล่หนาม มีค่ารักออกมา เราจะคลิได้ไหม เราคลิไปแล้ว แปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก เฮ้ย เรามีหนาม มีหนาม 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 สิบเอ็ด สิบเอ็ด เก้า เออ ดีนะที่มีหนามฮะ ดีนะที่มีหนาม แล้วมีกบด้วย เอ๊ะ ตัวนี้ต้องใช้กบไหม ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช้ฮะ ใช้ค่ารักนะครับ ใช้ค่ารัก แล้วก็ reroll หนึ่งที มีอันนี้หนึ่งอัน อ้าว ตังค์หมดฮะ แค่นี้เลยเหรอ เออ น้อยจัด น้อยจัดจัด อ่า กบครับ กบ กบ นี้วางไว้ตรงนี้ หนึ่ง สอง อืม จริงๆ บลูเบอรี่มันไม่สมควรจะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม ใช่ มันสมควรจะไปอยู่ที่อื่น อ่า ไม่เป็นไร ไอ้นี่วางไว้ตรงนี้ เออ ไปกันต่อครับ มีกบ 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 ฝ่ายตรงข้ามกำลังรวม เอ่อ Burning Sword Burning Sword อ่า เขาต้องชาบู ชาบูลูกไฟออกมา แต่ทีนี้เรามีค่ารักแล้วนะฮะ ค่าความแม่นยำเราเกินร้อยแล้วครับ เกินร้อยแล้วฝ่ายตรงข้ามเหลือแปดสิบ เฮ้ย สบายนะเนี่ย เออ เอาเป็น เป็นไงของมันก็ไม่รู้ แล้วก็มี Ripsaw Blade มาจริงฮะ เอ๊ะ เอาไงดีวะ ซื้อมาก่อนแล้วกัน คือตอนนี้เราต้องการ damage นะฮะ ต้องการ damage reroll หนึ่งที มีแส้ออกมา เดี๋ยวล็อกอันนี้ไว้ก่อนครับ แล้วก็ Healing Herb ใช้ไหม ไม่ใช้ แต่ไอ้ Blood ไม่เอา ผมเอาเป็นไอ้นี่แหละ ไปกันต่อครับ เอาเป็น Mana Thirst แล้วกัน ส่วนคาตานะนี่เดี๋ยวผมซื้อมาเพื่อ เพื่อเพิ่ม damage ให้กับตัวเองก่อนนะฮะ เพราะว่าถ้าสมมุติเราไม่มี damage แล้วแย่เลย คือระหว่างรอของไง รอของอะเราก็ต้องเปลี่ยนของไปด้วย ตอนนี้เรา cri ไป ยี่สิบสอง หน่วยฮะ เมื่อกี้ cri แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยัง cri ได้ เอาตีไปก่อนฮะ ห้าสิบ ไปตรงข้ามมีขวาน มีขวาน มีขวาน ห้าสิบ เอ้ย แล้วทำไมเรา อ๋อ เราโดนกระทะ เราโดนกระทะ กระทะมันแรงนะเนี่ย โดนโล่อีกต่างหาก มานาขึ้นไป สิบแปด แล้ว อืม ไม่พอฮะ ไม่พอ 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 มีถุงมือ มีเห็ด มี เอาอันนี้มา หนึ่ง reroll หนึ่งที อ่า ตาเลือดฮะ แปดบาท แปดบาท อืม อันนี้ สองบาท ซื้อตาเลือดมาก่อนแล้วกัน ซื้อตาเลือดมาเพิ่มแม็กเลือดตัวเองฮะ โอเค ไปกันต่อครับ เพราะเรามีโอกาสที่จะออกไอ้นี่ด้วยนะ ปอก เอ่อ ปลอกคอ ปลอกคอ ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นปลอกคอเลือดด้วยนะฮะ วันนี้เราก็ได้ดูดเลือดกันจ๊วบๆ อืม แต่ตอนนี้เราเหลือกี่ชีวิตเนี่ย ชีวิตเดียวเปล่า เออ ชีวิตเดียวหรือเปล่า คุ้นๆเหมือนจะชีวิตเดียว สี่สิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า สาม เออ พอว่า พอจะชนะก็ชนะเลย อ่า หยิบอันนี้ออกมาครับ แล้วก็เลเปียเอาไหม อันนี้เอาไหม ไม่เอาแล้วกัน ปลอกคอมาจริงฮะ มาจริง ปลอกคอฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ ล็อกอันนี้ไว้ บลูเบอรี่อีกหนึ่งเม็ด โอเค ไปกันต่อครับ มันซื้อของได้แค่นี้นะ ปลอกคอคือ คือมันแพงอย่าง ทำไมมันแพงอย่างงี้ ปลอกคอเลือดฮะ ต้องมาแล้ว แล้วก็เออ ขวดยา ขวดยา mana orb อีกสองเม็ดนะ วางแผนไว้สองเม็ดเลยนะ สองเม็ดเลยครับ แล้วตอนนี้เราไม่มี stamina ใช่ไหม ไม่มี stamina นะฮะ เอาตีไปก่อน ตีไปก่อน อืม แปดสิบ ร้อยแปด เก้าสิบ ฝ่ายตรงข้าม เก้าสิบ สี่สิบ เราคลีไปฮะ คลี เราคลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วอ่ะ เฮ้ย คลี คลีขึ้นอย่างไว แล้วก็แวมไพร์ออกมาฮะ ปึ๊บ อืม หยิบแวมไพร์ออกมา แล้วก็อันนี้น่าสนใจนะ แต่ยังไม่เอาครับ Corrupted Crystal ไม่เอา reroll หนึ่งที เอาตาเลือดออกมาอีกอันหนึ่ง ล็อกอันนี้ไว้ reroll หนึ่งที มีดาบใหญ่ โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ เอาวางไว้แบบนี้ก่อน เพราะว่าไอ้ตราใบไม้มันต้องอยู่ตรงนี้ไง ส่วนตัวนี้มันจะ critical ตามค่าแวมไพร์ใช่ป่ะ <chuckles> เออ แล้วตอนนี้เรา cri เท่าไหร่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะ cri ทีนึงดูดเลือดเยอะอยู่ฮะ สิบสี่ สิบ สิบสี่ เออ อ่ะ พอแล้วปล่อยจอย ผมคิดว่าน่าจะสู้ไหว สู้ไหวหรือเปล่า แวมไพร์เหลือเก้า ฝ่ายตรงข้ามมีกระเทียม มันมีกระเทียมฮะ เออ มีกระเทียมเฉย อ่ะหยิบอันนี้ออกมาครับหนึ่งอันแล้วก็หา mana orb คือมันไม่ออกขวดยามาแล้วฮะหนึ่งคา lucky clover ล็อกอันนี้ไว้ขวดยาครับมาหนึ่งอันไปกันต่อครับ เหลือสี่บาทด้วยไฟตรงข้ามกำลังรวมอะไรเนี่ยน้ำแข็งเขาเรียกสายพิษน้ำแข็งฮะแต่เหมือนของจะยังมาไม่ครบนะของมาไม่ครบครับไม่กวาดเข้ามาแล้วแต่ของเขาเยอะนะของเยอะน่าดูเลยซูมิน่าก็ใช้เยอะด้วยฮะแต่เขาเร่งความเร็วได้จากนกนะครับนกเขาลบค่า luck เราได้นะเนี่ยลบได้ลบได้อือฮึแล้วก็ของที่เราจะใช้วันนี้เป็นเอ่อหุ้ย Fierce Light ก็น่าสนใจนะหยิบมาดีกว่าคือมันไม่สมควรจะมาคู่กันไอ้สองอันเนี้ยแต่ผมเอา Fierce Light ฮะ Fierce Light มาหยิบอันนี้ออกมาส่วนขวดนี้ไม่เอาแล้วฮะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเพราะว่าเราอันเนี้ยผมรวมมาเพื่อ Mana Mastery เท่านั้นเอ้ยไม่ใช่ไอ้เจ้า Magic Torch เท่านั้นเลยนะฮะเท่านั้นเลยแล้วขวดนี้ล่ะจะรวมไปเพื่ออะไรอืมซื้อมาก่อนแล้วกัน reload หนึ่งทีมีกบอีกหนึ่งตัวนี้สามบาทหยิบมามีหัวใจหนึ่งอันนะล็อกอันนี้ไว้ขวดนี้เอาแปะไว้ตรงนี้ก่อนกบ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 อืมกบมันต้องวางตรงนี้เลยนะเนี่ยกบกบอืมกบอ่ะกบกบกบวางไว้ตรงนี้นี่วางนี่โอเคไปกันต่อครับอย่างน้อยๆก็ได้ Magic Torch แล้วนะไฟตรงข้ามมี <laughs> คาถานกเขาคาถานกเขากับบูมเมอแรงหูเขาลบแวมไพร์เราฮะเมื่อกี้ลบแวมไพร์กันเลยนี่ลบลักลบลักขโมยเหรอเขาขโมยของเนี่ยขโมยของขโมยแวมไพร์ฮะขโมยแวมไพร์แล้วเลือดเรามีอยู่สามร้อยฝ่ายตรงข้ามเหลือเก้าสิบขึ้นมาร้อยสามสิบแวมไพร์ขึ้นมาเยอะกว่าเราแล้วฮะเลือดเราสองร้อยฝ่ายตรงข้ามร้อยหนึ่งยังตีไม่เข้าครับตีไม่เข้า damage เราเท่าไหร่สิบเก้า สิบเก้าโดนขโมยจนโอ้โหจนแพ้โดนขโมยจนแพ้ครับขโมยจนแพ้เลยเออหยิบอันนี้มาจะว่าไป mana orb ผมอยู่ไหนเนี่ยยังไม่เจอสักอันครับเออกระต่ายเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน reload หนึ่งทีอืมเอาปอกคอไปอีกอันหมดแล้วตังหมดแล้วฮะอืมเอาไงดีวะกบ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 เอ้ยกบกบเอานี้วางวางไว้ตรงนี้หนึ่งอันเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันใบไม้ตาใบไม้วางไว้นี่เลยแล้วฮะอันนี้วางไว้เดี๋ยวไว้ตาหน้าอันนี้ใส่อยู่ตรงนี้ไว้ก่อนโอเคที่เหลือเอ้ยนี่ไงอืมเกือบลืมฮะเกือบลืมเอ๊ะมันออกมาบ้างหรือยังผมว่าผม <laughs> ผมพลาดหลายอันหรือเปล่าพลาดไปหลายอันหรือเปล่าผมเอ้ยลืมได้ยังไงลืมได้ยังไงว่าต้องใช้ด้วยฮะเออผมก็แบบว่าเล็งแต่ mana orb คือเราไม่ได้เล่นนานไงผมก็จะแบบงงๆนิดนึงฮะงงๆนิดนึงเออผมต้องใช้ทั้งสองอันเลยนะ <laughs> ใช้ทั้งสองอันเลยหยิบอันนี้มาอันนึงอะ reload หนึ่งทีขออีกทีนี่ไงมาแล้วครับนี่สามบาทหกบาทเออคาตานะขายทิ้งไหม <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเกมหน้าฮะไปกันต่อครับ wave ที่สิบสองฮะ Wave ที่สิบสองฝ่ายตรงข้าม มีกูไอชิลลี่กูเบิร์ดฮะกูเบิร์ดไฟกูเบิร์ดไฟ เราลบไฟเขาได้ใช่ไหมเมื่อกี้ลบไฟได้สองหน่วยสองหน่วยอ่าลบสองลบสองฮะคลีไปยี่สิบสามก่อไฟตรงข้ามแตกแล้วฮะแตกแล้วเลือดเรามีสามร้อยทำไมเลือดเรามีสามร้อยวะ เอาเลือดเลือดมีสี่ร้อยฮะสี่อ๋อเราเราฮิวทะลุหลอด ตัวนี้ครับเฟียสไลท์ฮะเฟียสไลท์พอฮิวปุ๊บเนี่ยมันทะลุหลอดออกไปนะครับดีนะที่หยิบมาที่หยิบมาแต่ stamina เราไม่พอไม่พอไม่พออ่ะยี่สิบสองค่ารักยี่สิบสาม เราตอนนี้น่าจะคลีเกินร้อยแปดสิบอ่ะยังแปดสิบอยู่ยังแปดสิบอยู่เจ็ดสิบเฮ้ยค่าแวมไพร์เขามีกระเทียม เขามีกระเทียมฮะเจ็ดสิบเจ็ดสิบร้อยอยู่ดีมันขึ้นไปร้อยหนึ่งห้าสิบเจ็ดสิบสี่สิบห้าสิบเก้าเออโอ้โหนึกว่าจะไม่ไม่ชนะซะแล้ว นึกว่าจะไม่ชนะแล้วฮะหยิบนี้มาหนึ่งสองครับ reroll หนึ่งทีกบ เออมีหกบาทผมหยิบอันนี้แล้วกันกบเดี๋ยวล็อกไว้ก่อนนะ reroll เล่นออกไป คอยทีไม่มีแล้วเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ คิดว่าค่ารักน่าจะมีพอใช้พอใช้เรามี red red orchid ฮะ red orchid เขาบอกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ค่ารักอืม steal lifesteal สามเปอร์เซ็นต์ค่ารักค่ารักเราก็มีน้อยๆนะน้อยครับไฟตรงข้ามมีเกาะอยู่ร้อยกว่าๆฮะตอนนี้ max เลือดมีสี่ร้อยกว่า สี่ร้อยกว่าแต่ stamina ไม่พอฮะต้องหากระต่ายแล้วต้องหากระต่ายแล้วไฟตรงข้ามสร้างเกาะขึ้นมาอีกฮะเกาะแตกไปแล้วร้อยสี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบค่ารักเรามีฮิวก็เยอะอยู่ในที่ยี่สิบแปด red orchid heal ทีละสิบหก สิบหกอ่ะคลีไปฮะจบจบไปครับจบจบไปแล้วก็หยิบ อันนี้มาหนึ่งสองฮะ reroll นี่ตาเลือดตาเลือดหนึ่งอันจะว่าไปมันพอไหมเนี่ย อ่ะรวมไปแล้วกัน เหลือๆฮะเหลือๆอันนี้วางไว้ตรง ตรงไหนดี ตรงไหนดีอยาก <laughs> อยากจะวางนี้เหลือเกินอ่าอันนี้วางตรงนี้ได้ใช่ไหมหลบได้อันนี้วางไว้ตรงนี้โอเค ไปกันต่อครับช่องยังเหลือเยอะช่องเหลือเยอะมากเหลือเยอะจริงไปตรงข้ามฮะเล่นมีดดูดเลือดสองอันแล้วคาตานะอีกหนึ่งแล้วบูมแมรงอีกหนึ่งฮะคือตีไปสักพักบูมแมรงก็ไม่ต้องใช้ stamina แล้วนะไม่ต้องใช้แล้วครับเอาตีไปก่อนครับตีไปก่อนตีไปก่อนหุ้ยเราฮิวทีละสองสามสองสามเราโดนตัดเลือดหรือเปล่าไม่โดนไม่โดน max เลือดมีฝ่ายตรงข้ามอ๋อเขาขโมยของฮะขโมยของเราเอาฝ่ายตรงข้ามเลือดสองร้อยก็ขึ้นมาแวมไพร์ก็ขึ้นมายี่สิบ ยี่สิบเลือดเรามีสามร้อยเราสู้ไม่ไหวฝ่ายตรงข้ามมันฮิวแรงเกินนะฮิวแรงเกินเออจะว่าไปเราจะต้องแบบมีตัดเลือดแล้วหรือเปล่า เออต้องมีแล้วฮะแล้วมีปลอกคอมาอีกหนึ่งอันพอแล้วมั้งผมว่าหยิบนี้มาหนึ่ง reroll เอานี้มาอีกหนึ่ง reroll ห้าบาท ห้าบาทเอิมหยิบอันนี้มาปึ๊บ หนึ่งล็อกอันนี้ไว้อ่าฮะอันนี้วางไว้ตรงไหนได้บ้างตรงนี้เลยเหรอ ตรงนี้เลยฮะตรงนี้เลย red orchid ตรงนี้หนึ่งสอง ขวดอ่ะขวดนี้วางไว้ตรงนี้ หนึ่งสองสามนี้ได้ไหม <laughs> วางวางไหนวางวางแบบนี้แล้วกันอ่ะหนึ่ง สองและสามอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะไปกันต่อครับ หรือผมต้องวางอีกแบบหนึ่ง ต้องวางอีกแบบหนึ่งป่ะ ผมก็ขวดใหญ่ไว้ข้างบนนะฮะ ขวดใหญ่ข้างบน เพราะว่ามันรี stamina ทีละสี่หน่วยนะ สี่หน่วยครับ เต็มหลอดเข้าไปแล้ว เราเราตีไป ตีไปยังเหลืออีกสองขวดนะ ฝ่ายตรงข้ามไม่มี stamina แล้วฮะ ไม่มี stamina ของเรานี่บวก max เลือดเข้าไปรัวๆ ตอนนี้ max เลือดเข้าไปเก้าร้อยแล้ว แวมไพร์เรามีแค่สิบหน่วยเอง สิบหน่วยยังน้อยเลย แต่ mana เราขึ้นไปสามสิบ สามสิบสี่ สามสิบสี่ เอาตีเข้าไป สามสิบเจ็ด สามสิบ หา mana orb ไม่เจอฮะ mana orb อยากได้อีกนี่ wave ที่สิบหกแล้วครับ wave ที่สิบหกแล้ว ขวดยามาอีกหนึ่งขวดนะหยิบนี้มาหนึ่งสองฮะ reroll อืมทำไมมันมีแต่กระเป๋า อ่ะกระเป๋ากระเป๋าฮะ แล้วก็ reroll หนึ่งที เฮ้ย นี่ไง mana orb สามบาทฮะสามบาท อันนี้ไม่เอาสามบาทสามบาท ขออะไรได้บ้างสามบาทฮะสามบาท อืมสามบาทสามบาท ขายอะไรนะขายโล่ ขายโล่ โล่มันจำเป็นไหม โล่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ ขายช่อง ขายช่องขอบาทหนึ่งมีไหมบาทหนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่งอืม บาทหนึ่งบาทหนึ่งอันนี้วางไว้ตรงนี้อ่ะขายช่องไปอีกอันหนึ่งโอเค ส่วนอันนี้ล่ะ วางตรงนี้แล้วกบ มีวางนี่ครับหนึ่งแล้วสองกบครับสองตัววางไว้ เกะกะเหลือเกิน กบ อืมอันนี้วางวางท่าไหนดีวางท่าท่านี้แล้วกัน โอเค เราจะได้แบบเปิด stamina กันรัวๆ ประมาณนี้ อันนี้สามอันนี้วางตรงนี้ล็อกไว้ ไปกันต่อครับ อย่างน้อยๆเราก็ระเบิด mana ได้นะฮะ ระเบิด mana ได้ เออ จะว่าวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะ แต่วางไว้ตรงนี้แหละ คืออย่างน้อยๆเราเรา trigger อะไรเนี่ยคาตานะไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราติดน้ำแข็งอยู่สี่สิบหน่วย ไปตรงข้ามเกราะสามร้อย สามร้อยโอ้โห น้ำแข็งหกสิบเข้าไปแล้วฮะ น้ำแข็งเยอะมากๆเลย ไปตรงข้ามมีทั้งเกราะฮะ เรามีอะไรลบ debuff ไหม ไม่มี ไม่มี มีแต่แวมไพร์สิบเอ็ดหน่วยเท่ากับฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายตรงข้ามสิบสี่แล้ว สิบสี่ แล้วมันมี อ๋อ มันมีไอ้ตัวนี้ มันหมุนทีได้หนึ่งที เห็นไหมเนี่ย ดูมันหมุนเอา หมุนเอา สิบเจ็ด สิบแปดแล้วฮะ สิบเก้า แล้วก็มันมีสามร้อย สามร้อย เราตีน้ำแข็งร้อยกว่า แล้วเราตีเมื่อไหร่เนี่ย ตีเมื่อไหร่เนี่ย เจ็ดวิ โอ้โห คือกะไม่ต้องแบบว่าขยับกันเลยฮะ ไม่ต้องขยับกันเลย อืม โอเค หยิบนี้มาครับ หนึ่ง อันนี้วางไว้ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ ตรงนี้ได้ฮะ แล้วก็มีน้ำแข็งอยู่ตรงนี้ reload หนึ่งที สองที มีอะไรให้ใช้บ้าง mana orb อีกเม็ดหนึ่งฮะ วางไว้ตรง ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆ อันนี้หกบาท wave ที่สิบเจ็ดแล้ว ไปกันต่อครับ เนี่ยรวมกับแส้ไปเลยแม่ <laughs> แส้มันมา แส้ แส้กุหลาบนี่แบบว่าตื้อมากฮะ ช่วงนี้คือแบบอยากให้เราเล่นเหลือเกิน อ่ะ แวมไพร์เราสิบเอ็ดหน่วย ไปตรงข้ามมีกระเทียมฮะ เขาจะหยอดไว้หนึ่งต้นหนึ่งต้นนะ ผมจะเห็นกันทุกคลิปเลยฮะ ไปตรงข้ามฮิวร้อยห้าสิบเลือดเราร้อยหนึ่งพันเข้าไปแล้วฮะ หนึ่งพันเวลาเราตีไป ตีไปคลีโอ้ยหกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบแปด เออ ก็พอได้นะ damage พอได้ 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 ตอนนี้ระเบิด mana orb เข้าไปแล้วด้วย ก็ได้ Empower มาอีกนิดหน่อยนะ หยิบนี้มาครับหนึ่ง reroll เอาอันนี้มาอีกหนึ่งอัน เราก็จะขยายหลอดไอ้ stamina ขึ้นไปนะฮะ wave ที่สิบแปดแล้วด้วย ตังค์เหลือหกบาท reroll หนึ่งที มี mana orb อีกเม็ดหนึ่ง ห้าบาท ขอบาทหนึ่ง บาทหนึ่งขาย ขายเม็ดนี้ไป ซื้อนี้มา <laughs> ซื้อ ซื้ออันนี้มา อ่ะ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม ฮะ ส่วนไอ้เจ้าขวดนี้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ โอเค หมดแล้วฮะ ไปกันต่อครับ ของไม่เต็มนะ ฝ่ายตรงข้ามดูมัน โอ้โห ดูมันสะสมขวดยาบ้าไปแล้ว คือมันไปหามาจากไหนเยอะแยะ เขา เราไม่เคยแบบเปิดอะไรได้ขนาดนี้มาก่อนนะฮะ เอาเราตีไป ฝ่ายตรงข้ามมีคอนเล่นสตันนะฮะ มีมังกร มีแมวสองตัวด้วย อ่ะ อ่ะ ต่างคนต่างขี้ฮะ ตีไป ฝ่ายตรงข้าม เรามีแวมไพร์อยู่สิบเจ็ดหน่วย เรียบร้อย เออ เรามีสิบเจ็ดหน่วยได้ไงก็ไม่รู้ มีสิบเจ็ดหน่วยได้ไง สิบเจ็ดหน่วยได้ไงไม่รู้ น่าจะเป็นเพราะระเบิดมานามาฮะ ระเบิดมานาออกมา น่าจะใช่ ผมมองไม่ทัน อืม มองไม่ทันจริง แต่ stamina นี่เหลือนะครับ เหลือนะ เหลือ เราเล่นไปกี่วิอะ สิบสองวิ เหลือฮะ โอเค ผ่านมาได้ ผ่านมาได้ วันนี้เล่นชิลมากฮะ History ครับ ของก็ไม่ครบ อะไรก็ไม่เต็ม มีแต่หมอนข้างเต็มไปหมด ไอ้สอง mana thirst ก็คือไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ ไปตรงข้ามมีค้อน stun เรามี เรามีโล่หนามอยู่หนึ่งอัน โล่หนาม แล้วเราติดพิษฮะ ติดพิษหกสิบเข้าไปแล้ว หกสิบ เจ็ดสิบ ไปตรงข้ามเลือดสองร้อย ร้อยหนึ่ง โอ้โห แพ้พิษฮะ แพ้พิษ ขออีกครั้งแล้วกันนะ ไปตรงข้ามเล่นซีซ่าคอร์ส ซีซ่าคอร์สเกาะสามร้อยฮะ มีสติลกูเบิร์ดด้วย เฮ้ย มันวางสติลกูเบิร์ดได้สวยมากเลยนะ วางได้สวยมากฮะ แล้วก็เกาะขึ้นไปสี่ร้อย สี่ร้อย เต่า ไอเต่า สี่ร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ Empower เขาขึ้นฮะ stamina ไม่พอของเราเปิดหมดแล้วทุกขวดนะ ก็มีโล่สองอัน เฮ้ย โล่สองอันนะ ไม่ไหวครับ ขออีกครั้งแล้วกันนะฮะ ฝ่ายตรงข้าม สติลกูเบิร์ด สติลกูเบิร์ด เล่นคู่กับบัตร บัตรเดกเกอร์ เฮ้อ เขา stun ได้ด้วยนะ stun แทงปุ๊บเนี่ยแวมไพร์เขาขึ้นนะ แวมไพร์ขึ้น damage ขึ้น แวมไพร์ขึ้นแล้วเปิดออกมาตายต่างหากของเราเรามีไหม ไม่มี แต่เราฮิวทีละสามสิบหกฮะ max เลือดขึ้นไปพันแล้ว พันสอง พันสองสี่สิบโดน crit ไป พันสอง พันหก อยู่ดีขึ้นพันหก พันแปด พันแปด พันหก พันแปด เราฮิวทีเท่าไหร่เนี่ย สามสิบ สามสิบ หกสิบหก ใครฮิวมาหกสิบหกเนี่ย ใครฮิวมาหกสิบหก สี่สิบ หกสิบ หกสิบ อ๋อ ค่ารักเราขึ้น แล้วฝ่ายตรงข้ามเลือดพันสี่ พันสี่เราตีตื้นขึ้นมา พันสอง พันสอง พันหก พันเก้า เต็มหลอดเหมือนเดิม แล้วฝ่ายตรงข้ามล่ะ ตีคลีไปร้อยหนึ่ง เก้าสิบ เก้าสิบ ร้อย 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 โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย เกือบตายแต่ก็กลับมาได้ฮะ ฝ่ายตรงข้ามทำไมเขา เขา เขาเกิดอะไรขึ้น ดูไม่ทัน มันเกิดอะไรขึ้น เราเล่นมันไปกี่วิเนี่ย เกือบสามสิบวิฮะ เกือบสามสิบวิ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เราเกือบวูบ เมื่อกี้เราเกือบวูบ เอ่อ เกือบวูบจริง เขาเปิดอมตะเหรอ เนี่ย เราตีเขาไม่เข้า เขาตีเขาไม่เข้า ใช่ฮะ ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะ ทำไมเพิ่งเปิด อ๋อ เขามี อ๋อ มีมงกุฎบนนี้หนึ่งอัน ตรงนี้สองอันนะฮะ แล้วเขามีของที่ต้องใช้ stamina เยอะ แสดงว่ารอช่วง fatigue เออ เนี่ย ผมเกือบวูบแล้วนะ เลือดเหลือห้าร้อยแล้วฮะ พันสาม ห้าร้อย ห้าร้อย หกร้อย แล้วขึ้นไปเจ็ดร้อย แปดร้อย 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 เก้าร้อย ฝ่ายตรงข้ามเลือดพันสาม ขึ้นมาเหลือสี่ร้อย อ้าว เหลือสี่ร้อย ห้าร้อย เนี่ยคือเกือบวูบนะ เกือบวูบฮะ เกือบวูบ แล้วโหโดนคลีไปสามร้อย อะไร โห สามร้อย สามร้อยยี่สิบเก้า พี่คีแรงเกิน คลี คีแรงฮะ ร้อยยี่ ร้อยยี่ เนี่ย เราตี เราฮิวขึ้นมาฮะ อ๋อ ฝ่ายตรงข้ามไม่มี stamina ฮะ หมดหลอดพอดีเหมือนกัน หมดหลอดพอดีเหมือนกัน โอเค ในเมื่อเลื่อนดูยาก เราเล่นอีกทีนึงแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ ขึ้นไป อันบนสุดฮะ แล้วไป นี่ฮะ เลือดเรา คือตอนนี้เรา เราได้เปรียบนะ เราได้เปรียบฮะ ค่อนข้างได้เปรียบเลย ปึ๊บ แปดร้อย ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะก่อนพร้อม Battle Rage นะฮะ Battle Rage อยู่ Battle Rage อยู่ เลือดเราพันสอง พันสอง ฝ่ายตรงข้าม แปดร้อย หกแปดร้อย เขามีเฟียสไลท์ด้วยใช่ไหม เหมือนจะมี นี่ไง โอ้โห หลบอยู่ตรงนี้ แล้วเขาเปิดอมตะฮะ เปิดอมตะปุ๊บ แล้ววูบ เลือดเราลงไป สี่ร้อย โดนคลีไป แต่ไม่แตกฮะ แล้วเราฮิวขึ้นมา ฮิวขึ้นมา ฮิวขึ้นมา แล้วฝ่ายตรงข้ามไหลลง ไหลลง ไหลลง โอ้โห แวมไพร์มันขึ้น เจ็ดสิบ หน่วย แล้วตีไม่ได้ ไม่มี stamina ฮะ เออ โห มันจัด เฮ้อ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ